พ่อมันลิด แม่บัวผัน โอมนนะครับ พ่อบุญช่วย พ่อขอ รายนามกันแล้วกันนะครับ ที่ปรึกษาจากอำเภอภูเวียงฝ่ายธรรมที่วัด ป่ากระเด ท่านอาจารย์ พระเถรานุเถระ ผู้เจ้าทั้งมวลนะครับ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านต่าง และบ้านไก่เคียงท่านนะครับ แต่ผม ในนามของผู้ที่ร่วมในการที่จะได้ ประสานงานต่างๆและในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาในทางที่ดี มินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา
พะเลติโสกันรังหองกันละหันตาย
เจตนามาทำบุญ
นี้
ขอกราบหลวงพ่อครับผม
นะ
หลวงปู่ใหญ่ก็เป็นประธานในการทอด ผ้าวันนี้
ผมก็
ถวายเลย
ถวายเลยถวายเลย คณะสงฆ์ธรรมยุต ในที่จะมอบให้จำนวน50,000 บาทในขณะนี้ของคณะสงฆ์ธรรมยุต มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อประกาศศาสนกิจเท่า พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งหมด หลวงพ่อเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลทั้งหมด เป็นคณะกรรมการ ได้ทำกองบุญขึ้นมา ได้สร้างกองบุญขึ้นมา เพื่อจะสงเคราะห์หลวงพ่อครูบาอาจารย์เฮาพระสงฆ์องค์เณร ที่ในสังกัดภูเวียงเวียงเก่าเมืองคำเนี่ย เพิ่นได้ถึงแก่มรณภาพลงองค์ใดก็ตาม ทางคณะสงฆ์ได้มีมติว่าจะมอบ ที่ศรัทธาอย่างนั้นเลยขออนุโมทนาเด้อ ให้รอหลวงพ่อสุริยาหลวงพ่อถนอมเฮาได้มารับรู้รับทราบเด้อว่าพ่อแม่พี่น้องญาติโยมที่รักและเคารพนับถือทั้งหลายได้มาทำบุญอุทิศให้ หลวงพ่อมาชื่นชมอนุโมทนา ไปเสวยผลเป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ข้ามทุกขติภพ ยิ่งสัตว์ติรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกข้ามภพเหล่านี้ไป ไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติต่อไปเด้อเด้อ อ้าว รับพรไปเด้อ
อาจารย์ครับคือครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะสโตยะถามณิโชติลาโส ยะถา
ทิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค
คม พุทธศักราช 2565 แดงให้เป็นไป มันก็อยู่ที่ข้อวัดปฏิบัติ อย่าไปร้อนใจอย่าไปคิด อย่าไปนึก ว่านั่ง
จงอโหสิกรรม กราบสองขอท่านล่วงพ้นวัฏฏะสงสาร กราบสามขอท่านรับเอาผลบุญบันดาล ให้ขึ้นสวรรค์ดินแดนสุขาวดีพุ่นเด้อ
โมปาสโมสุโก อนิจจาเวตสังขาราอุปานวะยะธัมมิโน อุปัจจิตวานิลุจันติเตสังโมปาสโมสุโก สัมพิสัตตามรันติจะ มา
ผู้อยู่อย่าเพลินสติจงมีความดีมันทำ ใฝ่รู้ฟังธรรมองค์พระพุทธา ชีวารุ่งเรือง
ชายขวานะครับเพื่อความเป็นระเบียบในการที่จะเก็บ บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก เดินเข้ามา เป็นแถวของฝ่าย ท่านผู้ชายแล้วก็ท่านผู้หญิงคือเวลาเดินออกก็ ออกคนละฝั่งคนละทางหญิงซ้ายชายขวานะครับ ขอเรียนเชิญแม่ชีครับ ผู้หญิงออกหลังเมรุนะครับผู้ชายออกทางศาลาฝั่งโน้นนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานขอเรียนเชิญครับ และในช่วงนี้ผมก็จะได้เรียนเชิญท่าน ประดิษฐ์อันภักดี ได้กล่าว และ ขั้นตอนต่างๆเรียนเชิญครับ
บุญสลาเพิ่นสวดทรงอันว่าธรรมานั้นดีชั่วก็แม่นธรรมบ่ดีซ้ำหรือว่าชั่วปะแนวเดียวแต่เป็นธรรมาให้หมู่เฮาจำไว้สังขารใสมาแล้วไปก็บ่เที่ยงเกิดขึ้นมีมาแล้วแด่ดินเสื่อมสูญสุขอยู่พุ่นมองระงับสังขารสิล่วงถึงนิพพานคันแม่นเฮาทำได้ จำเอาไว้องค์พุทโธเพิ่นบอกกล่าวเฮาผู้ยังสติล้วนคง ตั้งอย่าหลงน้อมทำคงออกมาใส่ในมโนบุญกุศลที่นำพา ให้หมู่เฮา เจริญยิ่ง
ซ้ายขวานะครับเพื่อความเป็นระเบียบในการที่จะเก็บ บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก เดินเข้ามา เป็นแถวของ